มีน้องๆนะครับ พี่ๆที่สอบถามเข้ามาว่า อยากเริ่มต้น ตีเหยื่อปลอม bait casting นะครับ เอ่อ จะซื้อนะครับหมุนซ้ายหรือหมุนขวาดีนะครับปกติลูกค้า หมุนขวานะครับแต่เพื่อนๆแนะนำนะครับหรือว่าอยากให้หมุนซ้ายก็เลยสอบถามมาทางร้านว่าผมควรจะเลือกหมุนซ้ายหรือหมุนขวาดีนะครับตี๋น้อยก็เลยให้คำแนะนำกับลูกค้านะครับเพราะว่า ลูกค้าหมุนขวานะครับ หมุนขวา ตี๋น้อยก็เลยบอกว่าถ้าพี่ถนัดขวาเราก็เลือกที่จะหมุนขวานะครับเพราะว่า มันเป็น งานที่เราเพิ่งเริ่มนะครับ งานตีเหยื่อปลอมที่เพิ่งเริ่มนะครับก็แนะนำเป็นรอกหมุนขวาไปก่อนก็ได้นะครับแล้วทำไมนะครับพี่เขาก็ถามต่อว่าแล้วทำไมเพื่อนแนะนำให้ ใช้หมุนซ้ายนะครับตีขวาแล้วก็หมุนซ้ายเลยนะครับเพื่อนๆบอกว่าเพื่อความคล่องแล้วก็รวดเร็วในการ ตีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตี๋น้อยก็เลยให้คำแนะนำลูกค้าว่า ถ้าพูดถึงการเริ่มต้นงานตีเหยื่อปลอมนะครับที่เราอยากจะใช้รอก bait casting นะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ ใช้ มือหมุนที่ถนัดมากกว่า ในการเริ่มต้นก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันคุ้นเคยนะครับก่อนก็ได้กับการปรับจูนเรื่องของ ตัวรอกนะครับเรื่องของการหมุนนะครับแล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนนะครับเป็น ตีขวาหมุนซ้าย ก็ค่อยฝึกอีกครั้งก็ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งการเริ่มต้น การตีเหยื่อปลอมเนี่ยนะครับถ้าเราไป เริ่มอะไรที่มันยากๆไปซะแล้วเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้การตกปลาของเรานั้นอาจจะไม่สนุกนะครับ แล้วก็ข้อมูลอีกนิดนึง พี่ๆน้องๆจะเห็นได้ว่า รอกหยดน้ำ ที่เป็นรอกราคาตัวถูกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลัก สี่ห้าร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน หรือว่าพันต้นๆนะครับจนถึง สองพัน ต้นๆเลยก็ว่าได้รอกหมุนขวาจะได้รับความนิยมมากกว่านะครับจากที่ตี๋น้อยนะครับได้ขาย รอกหยดน้ำในราคาแบบนี้ไปรอกหมุนขวาจะได้รับความนิยมที่มากกว่านั่นนะครับเป็นเพราะนะครับลูกค้านะครับที่เพิ่งเริ่มต้น ใช้ หมุนขวามาก่อนนะครับแล้วค่อยนะครับ ขยับนะครับอย่างที่คนเก่งๆหรือว่าเราไปเจอรุ่นพี่ที่เขาตีขวา หมุนซ้าย นะครับไม่ว่าจะเป็นงานช่อนหรือว่างานชะโดนะครับ ตีนะครับตีออกไปฟีดนะครับเหยื่อตกถุงพื้นหมุนได้เลยนะครับ หรือบางคนเก่งๆนะครับหรือว่าเก่งแล้วนะครับบอกผมก็ตีได้นะครับผมก็ ตีขวาเหมือนกันนะครับตีขวา นะครับส่งซ้ายแล้วก็หมุนขวานะครับก็ได้เหมือนกันนะครับช่วงหน่วงระยะเวลาอาจจะเล็กน้อยนะครับ คนที่เก่งๆก็สามารถนะครับ ตีได้นะครับแล้วก็มาหมุนขวาส่งซ้ายหมุนขวาอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ เอ่อการที่จะเลือกรอกหยดน้ำนะครับ กับมือใหม่ละกันนะครับที่ตี๋น้อยยังคงแนะนำว่าถ้าถนัดขวาให้หมุนขวานะครับเพื่อที่จะ ใช้งานนะครับได้อย่างคล่องมือหน่อยกับการใช้งานเริ่มต้นนะครับยังไม่ต้องอาจจะยังไม่ต้องนะครับ ตีขวาหมุนซ้ายเลยนะครับแต่ถ้าอยากจะลองฝึกไปซะทีเดียวเลยอันนี้ก็ แนะนำก็ได้แล้วแต่ พี่ๆน้องๆจะสะดวกแบบไหนก็เอา เอาไปลองใช้กันนะครับแต่ถ้าอยากแนะนำตรงงานเบื้องต้นก็หมุนขวาไปก่อนถ้าถนัดขวาแต่ถ้าถนัดซ้ายก็หมุนซ้ายนะครับยังไม่ต้อง เอ่อสลับไปสลับมาก็ได้ใช้งานที่มันคล่องๆก่อนนะครับแล้วค่อยขยับไปนะครับ รอกตัวแพงๆขึ้นไปเนี่ยนะครับหลักโซน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน หมื่น หรือว่า สองหมื่น เนี่ย ความนิยมนะครับจะเห็นได้ว่าหมุนซ้าย มีความนิยมที่มากกว่านั่นเป็นเพราะความเชี่ยวชาญความชำนาญของตัวผู้ใช้เองนะครับที่อาจจะถนัดขวาแต่เลือกที่จะตีขวาแล้วหมุนซ้ายนะครับก็เป็นการฝึก อีกรูปแบบหนึ่งในการตีเหยื่อปลอมที่คล่องมากยิ่งขึ้นอีก step หนึ่งแล้วนะครับทำให้รอกหมุนซ้ายนั้นได้รับความนิยมมากขึ้นเหมือนกันนะครับแต่โดยทั่วไปนะครับคนส่วนใหญ่จะถนัดหมุนขวาก็เลือกที่จะแนะนำรอกที่หมุนขวาให้ใช้งานก่อนนะครับแล้วค่อยขยับ step ไป อย่างที่ว่าไปตีขวาหมุนซ้ายก็ได้แล้วแต่พี่ๆจะเอา เอ่อไปลองใช้กันไปลองฝึกกันก็ได้อันนั้นก็อีก step หนึ่งอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับวันนี้เอามาเล่าให้กับน้องๆนะครับพี่ๆที่สอบถามทักทายเข้ามาพูดคุยว่าเริ่มต้น เอ่ออยากใช้รอกหยดน้ำนะครับ ที่หมุนขวานะครับจะซื้อรอกหมุนขวาเลยหรือว่าจะ หมุนซ้ายนะครับเอามาแนะนำนะครับเอามาแลกเปลี่ยนให้กับพี่ๆน้องๆได้รับฟังกันวันนี้ประมาณนี้นะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ